ยื่นเอกสารพี่ถามก่อนว่ายื่นเอกสารนานไหม
ไม่นานนะครับ
Yanan her şey kül mü olmalı? Bunu sen de hatırlarsın da artık geç. Böyle hissettim.
2 บาทค่ะ
2 บาทครับ
2 บาท
บริการดีครับพูดดี
2 บาทค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับโตรถดีอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นคันที่ 4 นะคะ ในการปล่อยรถ วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าลูกค้านะคะทำอาชีพอะไรแล้วก็จบกับเราไปที่เท่าไหร่นะคะ มาจากที่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะ น้องณัฐวุฒิเนาะถามก่อนเลยตอนแรกรู้จักแตนพี่มาจากไหน
รู้จักในเว็บมาครับ
รู้จักในเว็บมานะคะ ในเพจโตรถดี เป็นไงบ้างคะตอนแรกได้ข่าวว่ามาไกล
มาจากระยอง
แล้วดูจากเพจมั่นใจแค่ไหนว่าจะได้จริงจบชัวร์
ก็เห็นมีคนมาออกรถเยอะครับก็เลยออกง่ายครับ
ก็เลยบึงรถมาจากระยองเลย
รถสวยด้วย
รถสวยด้วย รถสวยแล้วแบบรถเยอะไหมถามจริง มาถึงเลือกยากไหมเอ่ย
ก็มีรถสวยๆเยอะมาก
ค่ะ เลือกค่อนข้างยากนะคะ
ค่อนข้างจะ
สภาพตรงปกนะคะ พี่ถามก่อนว่ายื่นเอกสารนานไหม
ไม่นานนะครับ
แล้วทำอาชีพอะไรเอ่ย
เป็นพนักงานรังวัดที่ดินครับ
เป็นพนักงานรางวัดที่ดิน เป็นลูกจ้างชั่วคราวนะคะ
ครับผม
อายุงานเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
4 ปีครับ
อายุงานเยอะนะคะ อายุงาน 4 ปี แล้วออกรถคันนี้ Toyota Vigo ปี 2009 ราคา 299,000 ออกรถใช้เงินเท่าไหร่เอ่ย
2 บาทครับ
2 บาทนะคะ จบจริง ให้บอกความรู้สึกนิดนึงว่ามาเจอเต็นท์การบริการอะไรเป็นยังไงบ้างเอ่ย
บริการดีครับพูดดีครับกันเอง
ยืนยันนะคะ ออกรถกับเราใช้เงินที่
2 บาทครับ
จบจริงได้รถใช้จริงนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ครอบครัวของน้องณัฐวุฒินะคะ ที่ไว้ใจโตรถดีมาสักไกลเลยนะคะ มาไกลแต่ได้รถจบจริงนะคะ ได้รถไปใช้ชัวร์นะคะ ก็ยังไงขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ